ไม่ต่างกันกับใจฉันหรอก สิ่งนั้นที่เธอสัม เธอเคยได้เห็นหรือเปล่าว่าความรักเป็นเช่นไร ฉันไม่เห็นหรอก แต่ฉันก็รู้สึก รู้ไหมว่าความคิดถึงก็เหมือนว่ามันไม่ต่างกันกับใจ ฉันเลย สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส
เอาเฮ้ย โอ้สงสัยผมมองหาเรือเรา
ลุงครับ เรือครับ เรือ จอดครับ ไปส่งกูบกสดูไอ้มันชอบบัวราสอง ไปส่งผมลงเย็นกลางน้ำหน่อยครับลุงครับ
มาด้วย
เหี้ยเมาหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยไม่เมา
ก็เหมือนว่ามัน
ระหว่างที่ขับเรือมานั้น
กับใจ ฉัน
ทางอาจจะขรุขระนิดหน่อยนะ
ถึงแล้ว ไป เหี้ยลืม อะไร เท่าไหร่ลุง
120กันเอง
กูมี80
คราวหน้าจ่ายด้วยนะ
ก็เหมือนว่ามันไม่ต่างกัน กับใจ ฉันเลย สิ่งนั้นที่เธอ
ตอนนี้นะฮะช่างกล้องนะฮะปิด สวัสดีครับ
ผมจะมาขายรถถังนะครับ
ก็ พวกเราครับกับวง
โจลี่
แม่ปิดประตูไม่ให้พ่อเข้าบ้านครับ
ครับ
ว่าเมื่อกี้นี้นะครับเรา ทำ MV เพลงไม่ต่างกันครับ ลองเอาไปเปรียบเทียบกันดูแล้วกันนะครับว่ามันคือหรือเปล่านะฮะว่าไม่คือนะครับต้องขอประทานอภัยกันด้วยนะฮะ
ครับ
ก็วันนี้เราจะมา cover เพลง
ไม่ต่างกันนะฮะ
ครับผม ของ
ของ
เอา ไม่รู้จักวงเขานะ
โจลี่บา
อ๋อ คนเข็นรถเข็นก็น้องแบงค์นะฮะที่ รับหน้าที่บทบาทนี้นะฮะ ก็บอกกันนี่รับหน้าที่เป็นพระเอก ละคร คิดถึง
วิทยา
วิทยาลัย
ฮะ
โอเคครับในการเสียแล้วฮะ เชิญครับ one two three four
เธอเคยได้เห็นหรือเปล่าว่าความรักเป็นเช่นไร ฉันไม่เห็น หรอก แต่ฉันก็รู้สึก รู้ไหมว่าความคิดถึงมันหน้าตาเป็นเช่นไร ฉันไม่รู้หรอก แต่ฉันก็รู้สึก ไม่ต่างกันกับใจ ฉันหรอก สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางสิ่งเราอาจไม่เห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน ทุกครั้งที่เหงา เธอทำให้ชื่นใจ
อาจจะมีลุยนะ
และฉันมั่นใจ ว่าฉันก็รู้สึก ไม่ต่างกัน กับใจ ฉันหรอก สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางสิ่งเราอาจไม่เห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน
เอาพีคโชว์ฮะ
ลมเย็นที่เธอสัมผัส ไม่ต่างกับฉันเท่าไร ไออุ่นยามเช้าของทุกวัน ก็เหมือนว่ามันไม่ต่างกันกับใจ ฉันเลย สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างไม่อาจมองเห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน
โซโล่โชว์ฮะ ขอบคุณมากครับ อาจจะมีหลุยนิดหน่อยนะฮะ ก็ฝากติดตาม MV กับบทเพลงที่เรา cover นี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา แบงค์ รับบทบาทเป็น คนใส่รถเข็นฮะ แล้วก็ น้องเก้นรับบทบาทเป็น
คน
เอา ก็ฝากกันด้วยครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ก็เหมือนว่ามันไม่ต่างกัน กับใจ ฉันเลย สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างไม่อาจมองเห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน